สวัสดีคร
สวัสดีครัับ
บ วันนี้พบกันจากสตองเกอร์ หายไปสักสองอาทิตย์ <coughs> พอดีสตองเกอร์เขาไม่ว่างวันนี้เราพบกันในสตองเกอร์วันที่ สิบหก สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับผมวันนี้วันหวยออกพอดีเลย วันนี้จะพูดเรื่องอะไรดีครับพ่อ
เอาพูดภาพรวมๆว่า พระแท้ดูตำหนิแบบไหนยังไง ตรงนั้นดีกว่า
จะ
เราจะบอก เรื่องคุณจะดูพระแท้หนึ่งห้ายังไง เมื่อต้นต้นที่แรกๆเหรียญน่ะเราเรียกบล็อกวัดครับ
อืม
ตำหนิของวัดเจ้าของห้างจะคนละอย่าง นี่เราต้องดูตรงนี้เป็นหลัก
ตอนนี้ดังน่าดูปลอมก็เยอะ
พร้อมเยอะมากๆด้วย
ปลอมเยอะมากแล้วดูไม่ได้นะครับ
แล้วคนส่งมาให้ผมดูผมจะไม่ดูแล้ว
ก็ใช่ใช่ใช่เพราะว่าวันนี้มันจะพูดด้วยเอา เรื่องแรกเรื่องแรกที่จะพูดคือวันปิด ปิดรับ ปิดรับทำบุญกฐิน ปิดรับไปนะครับบางทีลงลงตั้งแต่มาแหละแต่ว่าตองเกอร์เขาเขาเขาเพิ่งจะมาทำวันนี้แต่ว่าปิดไปแล้วนะผมปิดไปตั้งแต่อาทิตย์ที่แล้วแล้วพี่เพราะว่ามันพอดีพอดีมันครบกำหนดที่ตั้งใจไว้มันครบกำหนดแล้วที่ตั้งใจไว้ด้วยแล้วก็เลยเลยปิดร่วมทำบุญไปก่อน
จริงๆปัญหาก็มันก็มีตามนะฮะ
ครับทุกอย่างทำมีปัญหามันเยอะเราก็ไม่เป็นไรครับแก้ได้
แล้วก็แก้ได้แต่บางคน เครียดครับ
ทีก็ไม่เข้าเขาไม่เข้าใจอย่างเงี้ย
ไม่ไม่เข้าใจผมอะ
ก็เลย
ยังไงก็ได้
ครับ
แต่บางครั้งคุณถามมาเนี่ยทำให้เราแม่คนเรา ผมไม่ใช่พระอิฐพระปูนนะฮะ
บางที
บางครั้งมันก็ยาก
บางทีมันมีคนหลายประเภทครับบางทีคนที่เขาไม่ได้สนใจ
แต่น้อยนะครับไม่ใช่มากมีไม่เกินแต่สองสามคน
ครับครับ มันมีคนที่มากเยอะจริงๆก็มีครับบางทีเราก็ไม่ได้ว่าเขาเพราะการทำบุญอะทำด้วยจิตใจเนาะ
จิตใจผมไม่ได้บังคับเท่าไหร่ก็ได้ร้อยสองร้อยไม่มีผมก็ยังง่าย
แต่คนที่ ใช่คน ที่เขา จิตใจดีแล้วเขาเจริญรุ่งเรืองน่าดูโอ้ยนี้ผมอวยพรด้วยใช่บางทีเราก็อยากจะให้
เพราะเขาดีครับเขาไม่ไม่นี่เลย เราก็ให้ไปทั้งหมดเอาอะไรจะได้ให้หมด
ครับ เราอยากจะให้หลวงปู่เขาไปช่วยคุ้มครองอะไรเงี้ยเราโดยที่ที่ทำบุญด้วยราคาที่มันจับต้องได้ด้วย
เพราะเราทำเพื่อ เพื่อเสริมบารมีหลวงปู่จริงๆเลย
ครับ อันนี้ทำทำบุญใหญ่จริงๆบางทีคนก็ไม่เข้าใจบางทีคิดว่าไอ้นี่ถูกแล้ว
ไม่ได้มีนโยบายทางอื่นเลย
ต้องแต่ก็บางทีมันเรื่องมากนะเรื่องมากก็มีเยอะ
เรื่องมาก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 ด้วยไม่ใช่มากน้อยๆ
ที่ผมก็
บอกอย่างนี้ไปให้ไปเอาอย่างนั้นเนี่ย
ใช่ครับบางทีมัน
อย่างเงี้ยคุณเป็นการเอาไปแขวนผมบอกได้เลย
มันเยอะมันเยอะ
เพราะคุณมันคิดเลยจากตรงนั้นไปแล้ว
ถ้าไอ้คนที่เขานี่มาเขาโอ้โหอวยพรมาด้วยว่าโอ้โหเขาบางทีบางคนมาทำด้วยความตั้งใจเลยนะโอ้โหนี่เจริญรุ่งเรืองน่าดูผมก็บอกอันนี้หลวงปู่คุ้มครอง แล้ววันนี้ อันนี้
จะไล่ไล่ตามแต่ละอย่างไปเลย
ก็ อ่า เพราะว่าที่ทำกับพ่อมาเนี่ยคือเหมือนกับว่าเราทุกคนต้องจับต้องได้ด้วยแล้วพระแท้ด้วยแล้วไม่ใช่ว่า ไม่ใช่ว่าบางทีคนถามมาเป็นร้านพระไม่ใช่นะครับ เป็นบ้าน
ผมไม่ใช่ร้านนะ
เป็นบ้าน
ผมไม่ใช่พ่อค้าผมบอกขีดเรียกนี้แล้วเราผมไม่ใช่พ่อค้า
ครับเพราะว่าบางทีก็ถามพี่ร้านอยู่ไหนบางทีผมบอกว่าผมก็เลยจะตอบไปว่า ผมจะตอบไปเลยทุกคนว่าที่บ้านไม่ใช่ร้านพระแต่เป็นบ้าน ผมจะตอบไปอย่างนี้ทุกคน
แต่คุณจะมาผมต้องบอกตรงๆผมก่อนเพราะผมไม่ได้มาวางพระขาย
ครับ ครับใช่
เพราะผมต้องไปธุระ
ใช่บางทีพ่อก็ไม่ค่อยได้อยู่บ้านไงเราต้องต้องต้องอันนี้ก่อนต้องเข้าใจก่อน
ถ้าบอกผมแล้วผมจะรอให้
บางคนอ่ะ อยากจะรู้ว่า เอ๊ะราคา ทำไมอันนั้นถูกอันนี้แพงมันมันมันเป็นเป็นยังไงครับ
นะมันมันหลากหลากหลายบางคนเขา พ่อค้าก็จะเอาอย่าง
ใช่
ตรงนี้ราคานั้นตรงนั้นเราพระผมเยอะเงี้ย บางทีก็เราเราอยากให้คนเอาไปใช้ไปแขวนเราคิดราคาเดียวหมด
ใช่อย่างทุนน้อย ทุนน้อยผมจะบอกให้ว่าทุนน้อยก็อย่างเงี้ย อันนี้ อันนี้คือเนี่ยสวยเลยพี่ ราคาก็ไม่แพงราคายังจับต้องได้อยู่เลย
ไม่แพง มีคนเขามาบอกก็ยังมีโอ้ยเขาเช่ามาสองหมื่นหมื่นฝ่าโอ้ยงงเสียดายนะผมเสียดาย
ใช่ เอ๊ะทำไมคุณลุงก็ เอ๊ะทำไมคุณลุงที่สามพันห้าสี่พันอะไรอย่างเงี้ยบางคนผมบอกไปนะใช่อย่างงี้
ตอนนี้มีสองแบบ ถูกเก๊กับแพงเก๊
อ่าพี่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 ต้องเข้าใจด้วยแต่ของผมเนี่ยคือราคาแบบว่า เราแบ่งปันให้กันคนอย่างคนทำงานนะพี่ชาวฮาร์ดไอ้ไอ้หาเช้ากินค่ำเนี่ยพี่พี่จะเอาเงินที่ไหนไปซื้ออย่างคนเนี่ยอย่างคนการทำงาน เขาเรียกอะไรเงินเดือนก็ไม่เท่ากันบางคนที่เขาเงินเดือนแพงฝ่าเขาเป็นเจ้านายอะไรเงี้ยเขาก็จะมีประสิทธิภาพที่จะเอาแบบไอ้นี้ได้อย่างตะกรุดทองคำเงี้ย
เออ ส่วนตัวตัว ตัวนั้นจะคนท่านกลางได้แต่คนมีตังค์อ่ะเขายังยึดถือหนึ่งสิทธิ์ท่านไปดูเสี่ยหมูดิครับ
อ่า
เนี่ยเจ้าของโรงงานเป็นพันล้าน ท่านไปดูว่าท่านมาจับหนึ่งห้าเนี่ยท่านรู้เลย
โอ้ยเขาหนึ่งห้าแต่บางทีคนน่ะ เราเข้ามาเราต้องศึกษาด้วย
ต้องศึกษาก่อน
ครับ ว่าอันไหนมันสมควรจะเป็นแบบนี้สมมัยทำไมสมควรจะเป็นแบบนี้อะไรอย่างเงี้ย
เสี่ยหมูนะขออนุญาตเอ่ยชื่อท่านนะ
ครับต้องขออนุญาตครับ
เพราะเพราะเพราะท่านนะจะอ้าง ท่านไปดูเรื่องบัญชายด็อกเตอร์แขก
ใช่
กับ
จันโก้
อาจารย์โก้
ครับ
ข้อมูลเก่าๆตั้งปีห้าเก้าอ่ะท่านมาดูฮะนั่นนะคือของจริง
อาจารย์ยุทธนะอาจารย์ยุทธเขาก็จะทำ
เขาจะบอกตำหนิให้
ทุกตำหนิเพราะว่าเนี้ยเขาจะศึกษาด้วยกันเขาจะศึกษาด้วยกันเสร็จปุ๊บก็จะมีแบบบางคนมาหลายหน้าที่นะ
พออาจารย์ยุ้ยมาลูกศิษย์อาจารย์โก้
ใช่อาจารย์ยุทธก็จะไปอยู่กับอาจารย์โก้เสร็จปุ๊บอาจารย์ยุทธก็ก็เอาออกมาว่าอันเนี้ยของหนึ่งห้าตำหนิจะเป็นอย่างนี้นะแต่ยังรวบรวมทำหนังสือไม่ได้หมายความว่ามันมีมากมายหลายบล็อกแล้ว ตำหนิมันจะไม่เหมือนกันทุกบล็อก ตรงค้นฟ้าอีกเยอะ
แต่แต่แต่เดี๋ยวผมก็จะ พิมพ์ไปครึ่งก็แล้วผมต้องเจอ ผมก็จะบอกให้อ่ะ พันหนึ่งห้าสร้างเมื่อไหร่มีข้อมูลหมดนะผมพิ่มพ์ออกมาแล้วจากของเรื่องมาขายเขานะ
ใช ประมาณนั้นประมาณ ของเรื่องบันไทยครับ
เพราะผมจะไปขออาจารย์โก้ก่อน เพราะของท่านมีข้อมูลของท่านเพราะเอาข้อมูลมาเนี่ยผมจะแจกให้ใครอยากได้ก็
ใช่
ส่งค่าส่งค่าอะไรมาแล้วนี่อ๋อหนึ่งห้าเขาสร้างเมื่อไหร่รุ่นนี้ร่างเมื่อไหร่เขาจะมีบอกหมดนะครับของวัดนะครับ
ใช่ประมาณนั้นเลย
ที่โดนลักไปเผาไปแล้วยังเหลือบางส่วน
เยอะนะ
นี่คือเหตุผลเลยครับ
คือพวก พวกที่เขา เอาเจ้าของเขานะเขาจะเผาของหนึ่งห้าทิ้งหมดเลยประวัติอยู่บนวัดน่ะยังมีแต่เผอิญเขาลืมไปว่ามันมันมีออกไปอยู่ข้างนอกนะเยอะเหมือนกัน
มันมันมันนี่ไง คือหนึ่งหลวงปู่ผมว่าหลวงปู่เขารู้ไอ้พวกเนี้ยมันต้องคิดกบฏถูก่
ใช
แล้วอ้างว่าเป็นลูกศิษย์ไม่ใช่แล้วครับ ท่านไปดูประวัติมีนะเดี๋ยวผมจะใครอยากได้ประวัติตอนนั้นผมจะพิมพ์มาไอ้ใครนี่มันเป็นลูกศิษย์ที่เร็วๆอ่ะยังมีอยู่นะในเนี้ย
ใช่พอดีผมเอามาจากอาจารย์ยุทธเนี่ยแหละแล้วก็เอามาให้พี่ชายปริ้นออกมาบางทีใครมาอยากรู้ก็พี่ชายก็จะให้ให้เอาไปอ่านประวัติหลวงปู่เกิดเมื่อไรอะไรยังไงอะไรยังไงมันจะอยู่อ่า
ลูก เขามีพี่น้องกี่คน
ใช่ประมาณนั้น
ไอ้พวกนักข้อมูลเต้นเลยไปก็ยังว่า อ่าลุงแก้ว ท่านเพิ่งเสียไปน่าจะสามปีแล้ว ท่านจะบอกว่ามึง ไอ้ญาติกูมาทางไหนอีกคนเนี่ย งานสีมาทางไหนอีกคนเนี่ย
ใช่ แต่ท่านเสียไปแล้วปู่แก้วอ่ะที่จะ
ใช่ป่ะ ท่านเสียแล้วอายุแปดสิบห้าครับ
จะมีรูปแต่ตอนนั้นที่เปิดเปิดไอ้นี่ใหม่ๆเนาะที่ประกวดใหม่ๆอ่ะนะ
ท่านจะมาเขียนในนี่ให้
ท่านจะมาเขียนยันให้
มีผมมีรูปผมมีหมดอ่ะหลักฐานมีหมดมันตะโกน
อ่า มี นั้นเป็นหลานเหรอ
เป็นหลานครับ
เป็นหลานหลวงปู่ทิม
หลานคนเดียว
หลานคนเดียวเลย
ลูกลูกพี่ชายเลย
แล้วก็
ลูกชายหลวงปู่ทิม
ไอ้นี่เขาเรียกอะไรมีวิชาหลวงปู่ทิมสอนวิชา
ครับนั่นนะมอบ หลวงปู่มอบไอ้นี่พ่อครอบครัวให้
บอกวิชา เก่งเก่งเก่ง
แล้วยังไปขุดน้ำมันพระเจ้าตากเนี่ย ลูกแก้วเนี่ยเป็นคนไปขุดครับ เขาบอกประมาณเดือนนึงมั้ง หลวงปู่ให้ขุดวันละเจ็ดสิบบาท ขุดไปเดือน แต่ผมน้ำมนต์นะแล้วไปขุด เช้าผมแล้วขุดเย็นเลิกมาก็ต้องผมน้ำมนต์ขนาดยังบอกว่าเข้าโรงพยาบาลเจ็ดวันนะครับ ดูเรื่องมันแรงขนาดไหน
เอาครับน้ำมันพระเจ้าตากไอ้ที่มาเนี่ย ถามทำไมบางทีคนเขาไม่รู้ก็ไม่รู้จริงแล้วบางทีคนที่ปิดบังแล้วเขาเบือนปิดเบือนเนี่ยเขาก็เบือนจริงๆเอาน้ำมันพายผสมน้ำมันพระเจ้าตากมันถึงได้เยอะไม่ใช่ว่าน้ำมันพายมันไม่ได้เยอะนะพี่
มันบิดเบือนหมด ไม่เยอะนะครับไม่เยอะไม่เยอะ
ก็เอามาผสมน้ำมันเจ้าตากแล้วก็เอามาเนี่ยเนี่ยเนี่ยทำที่ให้ทุกคนกรรมวิธีมันเยอะพี่กรรมวิธีมันเยอะแต่ว่า ชุดที่เขาออกเป็นแม่ส้มน่ะมีก่อนนะครับมีก่อนนั้นอีกหลายหลายหลายคนด้วย
ไม่ไม่ใช่ ไม่ใช่ญาติต้ม พันเดียวนะครับ
ครับ
มี
มีก่อนนั้น
ผมจำได้อยู่นะผมกำลังหาข้อมูลอยู่มีห้าคน
ครับ ประมาณนั้นเลย
ตามชื่อมีหมด ผมว่าผมเดี๋ยวผมจะปริ้นออกมาใครอยากรู้ผมจะปริ้นออกมา
พระหลวงปู่อ่ะผมบอกว่ามากมายหลายพิมพ์ผมว่า มีเยอะมากนะมีเยอะมาก
เยอะมากครับ ที่ที่เกรียนเกรียนทุกวันนี้ที่นั่นน่ะ
ไม่ใช่แปดหมื่นที่พันพระธรรมขันธ์แล้ว
ผมกล้าท้ารู้ไม่จริงนะครับรู้ก็เฉพาะที่ที่ที่ดังๆอยู่เงี้ยนอกนั้นยังมีเยอะ
ใช่
ผมนึกบอกท่านต้องดูหน้าพระให้มากแล้วท่านไปสอนเขามันถึงจะถูก
ตอนเนี้ย
เออ
มาเสร็จปุ๊บเนี่ยมาวางเนี่ยแล้วมาดูอย่างนี้ไม่ได้นะครับ
ไม่ได้ครับ
ต้องส่งเนื้ออย่างเดียว
ต้องมาตรงให้ดูอ๋อพระแท้มันเป็นแบบไหนเป็นแบบ
โอ้โห มันปลอมขนาดนั้นเลยอ่ะ พอดีผมมาดูพระหลวงปู่ทิมเนี่ยเนี่ยมานาน ผมมองเอ้ยเนื้อมันทำแม่งเขาเขามาวาง
ขนาดนะผมอายุมากนะไม่ได้ส่งกล้องดูเอ้ยจะบอกว่าแท้ที่ไหนลูกชายคนนี้มาบอก
พ่อ พ่อ ตาไม่ค่อยดีเขาตา
พ่อไม่ใช่
ตาไม่ค่อยดี
โอ้โหมาดูตายเลยครับ
ผมหยิบปั๊บผมบอกว่ามันเนื้อมันทำแม่งไงเพราะผมยังสายตาดีอยู่ผมหยิบมาแต่โหสวยมากเลยแล้วเหมือนเป๊ะเลยนะพี่แล้วคมไม่ใช่พระถอดพิมพ์ด้วยคมกริบเดี๋ยวต่อกันเลย
ยอม นี่ไงเมื่อกี้ที่ที่บอกเนี่ยผมได้แค่นี้นะครับ
เอาเดี๋ยว
หลักฐานข้อมูลทั้งหมดของหลวงปู่ทิมหนึ่งห้า เดี๋ยวผมจะทำให้ผมจะไล่ดูทั้งหมดยังมีอยู่ในนี้เยอะเพราะมันเป็นเวลามัน
ครับ
มันค่อนข้างจะลำบากหน่อยนะเพราะเราไม่ถนัดเพราะเรื่องนี้ผมีไม่เก่งอะผมบอกได้เลย
ด ของปู่ทิมมีมีเยอะ
มีหลักฐานทั้งหมดนะอันสร้างเมื่อไหร่เดือนไหนรุ่นไหนเขามีบอกหมดนะ
มากมายหลายพิมพ์เหลือเกินยังทำหนังสือไม่ได้ครับตอนนี้ยังทำหนังสือออกยังไม่ได้เลย
เออเดี๋ยวผมจะไปคุยกับตาโก้ก่อนเดี๋ยวผมคงตรงนั้นเดี๋ยวผมจะขอท่าน แบบว่าพิมพ์แล้วแจก
ครับ
เนี่ยการสร้างหลวงขุนแผน หนึ่งห้าฮะเนี่ยมันมีหลักฐานหมดเรียบร้อยของวัดนะครับ
มีมีมีเยอะครับ อันนี้ของวัดของวัด
บอกต่อไปอย่างอื่นก่อนเดี๋ยว
ครับพอดี เดี๋ยวอย่าเพิ่งลุกไปไหนไม่พอดีมี มีมีแขกมาไม่เป็นไรครับเดี๋ยวไอ้ที่ผมบอกไปว่าเนี่ยเขาถอดพิมพ์มาเนี่ยคมมากเลยจะเป็นสีแดงเป็นสีนี้เลย ผมมองไกลๆแล้วมันทำแม่งไงพอดีผมก็เลยจับมาดูผมจับมาดูแล้วผมก็เอากล้องมาส่งพี่เนื้อไม่ใช่เลย เนื้อเพิ่งจะทำออกมาใหม่ แต่แสดงว่าเขาต้องทำบล็อกมาใหม่เพราะมันคมมากถ้าเป็นพระถอดพิมพ์เราจะเห็นเลยว่าเป็นพระถอดพิมพ์และนี่เป็นพระทำพิมพ์มาใหม่ สวยเหมือนหลังหลังแบบด้วยใช้กดเหมือนกันหลังแบบนี่ถึงบอกว่า พี่จะส่งรูปมาให้ผมว่าคุณพ่อดูคงเป็นไปไม่ได้แล้วเพราะว่ามันมันมันปลอมเหมือนมากพี่แล้วจะให้ผมดูได้ไงขนาดทำความเก่ายังทำได้เลยนะ
จะไม่ดูให้แล้วครับ ครับ
ความเก่ายังทำได้แล้วทำเหมือนมากเลยอ่ะแล้วมาดูโหมันไม่ใช่พี่มันปลอมนี่ถึงบอกว่าบางครั้งบางครั้งคนบอก ผมถ่ายของแท้ไปให้ดู ผมถ่ายของแท้แล้วก็ถามผมผมบอกว่าราคาเท่านี้พี่สามพันห้า แล้วพี่นี่ทำไมห้าพันห้าพี่ก็หลวงปู่จานเองอย่างเงี้ยหลวงปู่จะจานเนี่ย แต่ผมพ่อไม่ได้เอาออกมานะส่วนมากเขาจะเก็บไว้เป็นถาดของจานเขาจะจานตรงนี้โหไอ้กุมารเล็กนี่ไม่จานนี่จานนี่แล้วจานยาวไปถึงนี่เลยจานยาวไปถึงนี่จานนี่นี่ยาวนี่หลวงปู่จานเองก็ต้องจานหน้าอกสองฝั่งนี่คือหลวงปู่จานแล้วเลยมูสวย ก็เพื่อนพ่อผมมาตอนลุงรวยที่อยู่เขาไปอยู่กับหลวงปู่เนี่ยเขาบอกเลยว่า
เนี่ยอยู่นี่ไปจากบ้านผมกิโลเดียว
ใช่ อันเนี้ยหลวงปู่จานต้องเป็นแบบนี้เขาสอนผมมาเขาสอนผมมานานแล้วก็บอกว่าหน้าอกแล้วหลวงปู่จานต้องจานลึก ที่จานอ่ะที่คุณพ่อเอามาวางไว้อะจานเหล็กจานแบบนั้นแล้วเหล็กจานของปู่นี่ไม่ใช่ธรรมดานะพี่
ก็ได้มาอันเดียว
เนี่ย แล้วผมก็ถามผมทำไมพี่อย่างตะกรุดทองคำเนี่ยมันก็อีกแบบหนึ่ง
แบบ
อ้าวแล้วตะกรุดทองคำมันมีแค่สองดอกนะพี่แล้วดอกหนึ่งราคามันก็จะต่ำไปแล้วไอ้ที่เป็นหลัง หลังเป็นแผ่นทองอันนั้นก็คือมันราคาเขาเรียก
อย่างอย่างหนึ่ง
มันก็ขยับตามไปแม้แต่แม้แต่เนี่ย แม้แต่
เงิน
เหรียญเงินเหรียญเงินมันก็ แต่คุณพ่อก็จะเอาราคาเดียวเลยเนี่ยเพราะว่าเขา
เออเพราะมันเราจำไม่ได้มันเยอะ
ขี้เกียจจำเขาปวดหัว
ท่านจำไม่ได้เนี่ยยังไม่มีปลอมนะครับ
ใช่
เพราะอะไรแบบทำยากครับมันหลายขั้นตอนครับ
นี่
พวกนั้นมันไม่ปลอม ทุนมันไม่พอไม่คุ้มอะ
ถ้าอย่างนี้มันก็อีก
ถ้าของเป็นแสนนี่มันมันปลอมแน่
ใช่ไหม ใช่อย่างนี้มันก็อีกราคาหนึ่งเพราะว่ามันเป็นหน้า
นี่ราคานี่นี่นี่หน้าทองคำ
หน้าทองคำเลยทองคำอย่างเดียวเลย
ก็ไม่แพงหมื่นต้นต้นหมื่นกลางๆ
ใช่ถ้ามันเป็นแค่หน้าอันนี้คือปลอมไม่ได้เลย
แล้วเผยแพร่ครับเราไม่ได้มาขายเป็นพ่อค้า
อันนี้ อันนี้เป็นกระไหลเงินนะครับกระไหลเงินเห็นไหมเนี่ยเราส่งไปมันจะเงา ต่อกรรมการอันนี้จะเป็นหน้าทองคำอันนี้นี่นี่ก็อีกแบบหนึ่งแต่ผมบางทีเขาไม่เข้าใจอธิบายว่าทำไม
เออ อธิบายให้หมดเลย
อันนี้มันก็จะเป็นกระไหลเหมือนกัน แต่ที่เป็นเงินเงินบ่มเงินอบผิวน่ะ
ถ้าหญิงหนักอย่างนี้
มันจะออกด้านๆนะผมขออนุญาตอันนี้จะเป็นกระไหลกระไหล กระไหลเงิน น่าจะเป็น ก็จะอยู่ที่ชุดเสมาเนี่ยเยอะ เสมาเงินอบผิวอันนี้จะเป็นกระไหล
ดูเสมาก็ได้นี่นี่งมด้าน
อ่า
อ่ามันได้เงิน
เห็นไหมเมื่อกี้นี่เงาเห็นนี้มันจะด้านเห็นไหมมันจะด้านอย่างนี้
เปรียบเทียบจะเป็นเงินแบบนี้
หายากแล้วเป็นของกรรมการอันนี้เป็นเงินที่เอาไปทำขั้นตอนมันเยอะ ขั้นตอนเยอะฝ่าเงินการไหลเงินการไหลเงินก็แค่ชุบมาอันนี้ก็จะต้องไปทำให้ให้ให้เขาเรียกว่าเงินเอาไปเอาไปอบผิวเอาไปบ่มให้มันเป็นอย่างนี้มาแต่ข้างในก็จะค่อนค่อนข้างจะเป็นเหมือนเงินแบบนี้ครับเงินธรรมดาอย่างเงี้ย แต่นี่เอาไปทำพิเศษเห็นไหมเนี่ยมันจะพิเศษยิ่งกว่าอันนั้นน่ะ ความสวยมันก็เลยแบบอันเนี้ยถ้าจับต้องได้คนชอบแบบนี้ก็ต้องเป็นแบบนี้เห็นไหมถ้าคนชอบแบบเฮ้ยผมอยากได้เก่าๆที่ไม่เป็นธรรมชาติก็จะเป็นอย่างนี้ อย่างนี้ก็จะเอาไปไปทำแบบนี้อีกทีนึงก็คือเอาไปทำชุบกระไหลเงินเห็นไหม ขั้นตอนมันเยอะนะครับพระของหลวงปู่ทิมนะวิธีการทำมันไม่ใช่ธรรมดานะครับเนี่ยก็ถึงบอกว่า
เออ
บางคนเขาไอ้นี่ แอนตี้ก็ก็แล้วแต่ครับแต่อันนี้ของหลวงปู่แท้ๆเลย
อ่านี่นี่นี่นะนี่นี่ฮะ
นี่
บ้านเรื่องบางค่ายด็อกเตอร์บอกลงมาไม่มีบล็อกหนึ่งบล็อกสองบล็อก เอ บี ซี ไม่มีนะครับ
ครับไม่มีไม่มี
อ่านี่นี่คือหลักฐาน แล้วมาเรื่องทองคำ
อืม
ทองคำอย่าลืมนะมีปลอมแล้วนะครับ
ทองคำมีปลอมนะครับพอดีมีคนน่ะเขาส่งมาให้ผมผมบอกว่าพี่อันนี้ไม่ใช่ทองคำนะอันนี้มันมันทองเป็นทองคำก็จริงแต่ว่ามันปลอมนะ
เออ
คือเราเราคุ้นกับพระทองคำมาเยอะแล้วไม่มีบล็อกขี่บล็อกด้วยทองคำอ่ะ มันก็จะเป็นบล็อกที่เราเราเราดูกันทุกวันน่ะแต่ไปเออมันเป็นทองคำ
เขาไปทำบล็อกทองคำแล้วก็มาปั๊มเป็นบล็อกพวกนี้ก็
ใช่มันก็จะเป็นอย่างนั้นที่เราดูกันทุกวัน ปลอมค่อนข้างจะเยอะ และเยอะเป็นพิเศษและเยอะมากด้วย
เจ๊
นานๆ
วันนี้ค่อนข้างแขกมาเยอะหน่อย
ถูกแขกมาเยอะวันนี้วันนี้สตรองเกอร์เขาว่างเราก็เลยต้องทำต้องทำบางทีสตรองเกอร์เขาไม่ได้ว่างตอนนี้ อันนี้
เดี๋ยวต้องนั่งก่อนไม่เป็นไร
อันนี้ถือว่าหายากยิ่งกว่าอันนั้นผมจะบอกอ่ะ อันนี้เป็นหน้ากากทองคำนะครับแต่ว่าขูดผิวหน้าขูดผิวหลัง
ใช่ครับ
เห็นไหมอันนี้ขูดข้างหลังนะ อันนี้ขูดผิวอันเนี้ยขั้นตอนมันเยอะเหมือนกัน แต่ที่จริงถามว่าราคาเนี่ยราคามันก็จะต่างจากนี้
จริงๆอะเขาปล่อยเป็นแสนแต่เราไม่ใช่เราเผยแพร่ไง
ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ที่ที่บ้านเนี่ยพ่อเขาเอาแค่เราจับต้องได้กันไป
เราให้เราเผยแพร่
เนี่ย
นี่คือหลักจริงๆเลยคือเผยแพร่ครับผมบอกได้
อันนี้ขูดผิวนะพี่อันนี้
แต่วันข้างหน้าผมไม่ไม่รับรู้นะว่ามันจะขึ้นแพงแค่ไหน
อ่าเห็นไหมเนี่ย ครับเพราะมันจะหมด
นะท่านมีปัญญาก็รีบเก็บซะผมจะแนะนำก็เรื่อยคุณมีกำลังคุณรีบเก็บซะเชื่อผม
มันจะหมด ใช่ เดี๋ยวผมจะให้ดูอ่ะ อันนี้ก็ขูดผิวเหมือนกันเห็นไหมแต่อันนี้ไม่มีข้างหลังเห็นไหม มันทำคนละ
เออ
จ้าแจก แจกคนละชุดนี่หายากหายากเห็นไหมก็ถึงบอก
ยังยังมีข้างหลังเนี่ยก็จะท่านจะแจกกรรมการเลย
ใช่
พวกเอากฐินพระป่าใครไม่รู้ว่ากรรมการวัดไม่ใช่นะกรรมการที่เอากฐินพระป่ามาถวายท่าน เพื่อสร้างโบสถ์นั่นคือหลัก
ดูดิ คนที่นับถือพญานาคหลวงปู่ทำเป็นไงสวยไหม นี่ยิ่งกว่าสวยอีกนะแต่สีแดงไปแล้วที่ประกวดได้ที่หนึ่งนู่นพี่เขามาวันนี้เขาเป็นคนเอาไปทางนั้นนี่เป็นหน้ากากทองคำเห็นไหมเอ้เป็นหน้าทองคำเห็นไหม เห็นไหมอันนี้เป็นไตรมาสมันมีไตรมาสกับแปดรอบอันนี้จะเป็นไตรมาส
ใช่ มันจะมีแปดสามารถไป
อันนี้สวยอ่ะอันนี้ดูอ่ามันยังถือสีแดงอีกจะเป็นงี้ไม่อ่าอันนี้เป็นแปดรอบเห็นไหม
อันนี้นี่เฉพาะไปดูตรงนี้มันติดที่หนึ่งติดที่หนึ่งแล้วนะครับ
จะเห็นไหม มันมีหมดนะครับตั้งเสมาเสมาหน้าทองคำอันนี้เป็น ไอ อะไรอ่ะพวงเชื่อมนี่
มีทุกอย่างนะครับ แต่แล้วกำลังทรัพย์เราก็มีเฉพาะแค่เรา
ใช่อันนี้จะเป็นไอ้นั่งพาน อันนี้จะเป็นทองคำ
เนี่ยชุดทองคำหมดเลยครับ
ทองคำก็จะมีเบอร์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 เก้าเบอร์สิบ
เบอร์เก้ากับเบอร์สิบ
ใช่สองเหรียญอันนี้ก็จะเป็นเดี๋ยวขออนุญาตอันนี้
ไข่ปลาใช่ป่ะ
อ่า
เรื่องครับป่ะ
อันนี้บล็อกธรรมดาอันนี้เป็นบล็อกสองแต่คนอันนี้ผมตีเองนะเพราะว่ามันมีจุดไข่ปลากับไม่มีจุดไข่ปลา อ่าอันนี้จะมีจุดไข่ปลา
อันนี้จะเป็นบล็อก ยันในร่องยันบอยไม้เนี่ย
ใช่อันนี้พระเจ้าตาก อันนี้เหรียญเลื่อนศูนย์แปด
เออต้องเก็บมาเนี่ยเจ้าของศูนย์แปดตัวจริงเข้ามาเข้าไปองค์ผมเลยต้องไปตามอีกองค์เพราะผม
ใช่ไหมศูนย์แปดไหม อ่า
อยากได้มาก
ศูนย์แปดอันนี้
แต่เก็บไว้เององค์นี้คงยากแล้วไม่ได้แล้ว
สังฆจาย อันนี้ชัยวัฒน์อันนี้ปกจ้อยปกจ้อยนี่ไม่ค่อยจะออกมาเท่าไหร่เพราะมันเล็ก อันนี้จะเป็นไอ้นี่น้ำเต้า
น้ำเต้า
น้ำเต้าเล็ก
บางคนนี่ก็เรียกแจกแม่ครัวก็ไม่เข้าใจก็แจกแม่ครัวก็แจกแม่ครัวเหมือนกันหมดนี่ก็แจกแม่ครัวนี่ก็เรียกน้ำเต้าเล็ก
อันนี้ อันนี้ผูกพัด
<coughs> นี่ผูกพัดสีมา
อ่าพวกหนึ่งเจ็ดเขาเรียกฝังพัดฝังพัด
ต้องเรียกให้ให้
เขาเรียกผูกพัด อันนี้เจริญพรบนเจริญพรล่างเขาเขานิมนต์ไปแล้วอันนี้จะเป็นนั่งพาน
นั่งมา
อันนี้เห็นไหมเราจะเห็นมา
วันนี้ก็มีคนมานิมนต์องค์เนี้ยเนี่ยก็มีเจ้าของแล้ว
วันนี้ถ้าทำภาพรวมๆใครมีอะไรก็เข้ามากด
เออนี่นี่อีกอย่างยังไม่ได้ค่อยได้ออกอ่ะจะได้ออกนี่นี่ปลอมไม่ได้ครับ
อ่า เล่น ชุดเล่นแร่แปรธาตุแบบนี้ปลอมไม่ได้เลยนะครับผมบอกเลยว่าปลอมไม่ได้
มันต้อง จะว่าง่ายมันต้องนั่งบริกรรมคาถาถึงจะได้นี่เททองหลอกติดนี่
ใช่ อันนี้ อันนี้จะเป็น เรียก ไอ้นี้เป็นไอ้ ทองแดงเถื่อน
เออมีเกือบสามสิบเนื้อนะครับผมผมผมเออผมจำไม่ได้หมดละแต่ไล่ไล่ทีละเนื้อพอพอได้
สามสิบเนื้อนะโอ้โหจะให้ เยอะ เหล็กไหลเหล็กน้ำพีเมฆสิทธิ์ใช่ไหม
ขันลงหิน
ขันลงหินเหล็กไหล
นวะ
ก้นทองคำโอ้โหมีเยอะมากเลย
ตะกัวอาบนวะก็มีโอ้เยอะแล้วยังบรมพุทโธมีหัวทองฐานทองเยอะค่รับ
ใช่ ใช
ผมนึกว่า ผมไม่ได้ดูถูกเขานะ ถ้าคุณไม่ดูทั้งหมดแล้วคุณรู้ไม่หมดหรอกครับรู้ไม่จริงผมกล้าพูดเลยเลย
ชุดเนี้ย ผมบอกเลยว่าต่อไปราคาคุณจะจับไม่ได้
มันก็เหมือนในไอ้ชุนวะผมไม่ได้ออกมาเนี่ย
ใช่ ยิ่งเป็นที่เป็นก้นทองคำอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยพี่
คนเขาไม่รู้จัก
เขาหายากนะอันนี้จะเป็นตะกั่วอาบนะวะไอ้ที่เป็นฝังเหรียญแบบเนี้ย
หายากแล้วครับ
ไม่มีแล้วครับหายากแล้วตอนนี้ไม่มีแล้วคือเขาเก็บกันหมดแล้ว
บางทีผมไปเจอทองคำมากมีองค์สององค์บัวเก็บมาหมด
โอ้ไม่ก็อันนี้ มีเกษาด้วยอันนี้เป็น
นี่ไงก้นทองคำ
โอ้ย มีเกษามีจีวรอันนี้เนื้อกายศาสตร์รายละเอียดหน่อยเห็นไหมเนี่ยโอ้โหเชี่ย
เอ๊ะเมื่อเช้ามีองค์หนึ่ง
ขออนุญาตจานมือด้วยมีจานด้วยโอ้โหนี่ไปกันใหญ่
ขายไปเตะหมูว่าที่ปั๊มข้างหน้ามันจะหายากครับ
เนี่ย
แต่ผมได้ได้มาองค์หนึ่ง
น่ะเนี่ยที่คุณพ่อไปเอามาเมื่อกี้ เห็นไหมนี่ก้นทองคำทั้งนั้นนะครับอย่างเงี้ยหายากแต่ผมเอาเหล็กไหลไปเก็บเหล็กไหลเนี่ยปรากฏได้ที่หนึ่งด้วยผมเอาเหล็กไหลไปเก็บว่าผมชอบ เหล็กไหลนี่ยิ่งหายากเลยนะครับ
ยากยาก
ที่จะเอามาทำเป็นเหล็กไหลแล้วเป็นก้นทองคำเหล็กไหลหัวทองก็อยู่ที่ผม
เหล็กไหลก็เหล็กน้ำเพี้ยไม่เหล็กดุกติด
อ่าอยากเห็นอยากชมอยากได้ก็ทักทักมาได้
บางคนน่ะ เมื่อคืนมาโคราช เขาอยากดูพระแท้ดูยังไงเริ่มต้นตรงไหน ผมก็ต้องบอกว่าดูท่านดูเนื้อไปก่อน โอ้โหแล้วท่านพิมพ์มาให้ตอบโอ้โห พลาดยาลำบากฮะผมไม่เป็นครูอาจารย์ที่ไปสอนใน
อืม
ไอ้ทางทางทางออนไลน์แบบนั้นไม่ใช่ท่านมาบ้านผมเลยแล้วผมจะสอนให้
ครับมาบ้านบ้านอยู่ข้างตลาด
ท่านโทรมาก่อนแล้วผมจะสอนให้โอ้โหท่านให้ผมพิมพ์อ่ะพอยุป่านเนี่ยตาก็ไม่ดีผมจะพิมพ์ถูกไงอ่ะ
มาง่ายครับ ครับ
ยากค่อนข้างยาก
คน ที่ส่งพระมาให้ดูไม่ต้องส่งมาแล้วนะครับ
เออ
ผมไม่ใช่รับผมไม่ได้รับดูพระนะ
แล้วบางคนมานะฮะ
ผมไม่ได้รับดูพระนะ
ส่งให้ดูเอาพระหักมาให้ดูอย่างเงี้ยผมยิ่งปัดทิ้งเลยถ้าถือว่าคุณไม่ศรัทธาจริง
ผม ส่งมาถึงบ้านเลยให้ผมดูผมไม่ใช่คัดพระให้ใครนะครับคุณไปเช่าพระจากไหนไม่รู้ตลงตลาดแล้วมาให้ผมคัดให้มันปลอมทั้งนั้นเลย ผมไม่มีเวลาดูเขานะผมขายของลูกชิ้นนะครับผมไม่ใช่ว่าร้านขายพระ
เออ ผมไม่ได้อาชีพพระร้านขายพระ
ไม่ใช่พี่พระ พี่ร้านขายพระเขาต้องคิดดูพี่องค์ยี่สิบบาทเลยพี่ชายบอกว่าบอกเขาไปเลยว่าเขาจะส่งมาให้ดูองค์ละร้อย
ที่ที่ดูให้หนึ่งหนึ่งท่านจะรู้ว่าพระหนึ่งห้าพระแท้เป็นยังไง ท่านต้องมาดูแล้วเทียบก่อนแล้วท่าน
ใช่
จะรู้
เอามาดูที่บ้านแล้วมาศึกษากันศึกษากันดูว่าเนื้อพระเป็นยังไง
เออ ถามได้ทุกอย่างครับ
แล้วเอามาดูให้พี่ทำไมไม่เหมือนของผมเลยแล้วผมเป็นไงเอาเขาเนี่ยเดี๋ยวจะอธิบายให้ฟัง
อย่างนั้นจะตอบให้ได้หมด
ใช่แต่ต้องมา
อย่างนั้นโอเค
ถ้าเป็นวัน
แม่ท่านพิมพ์มาส่งมาบางทีลงพื้นเรื่องเนี้ยผมไม่ดูให้แล้ว
มาวันเสาร์อ่ะ ผมจะ
จะอยู่บ้าน
มาอยู่บ้านเพราะผมไม่ได้ไปเอาลูกชิ้นเขาจะมาอยู่บ้านพี่มาหาผมเลยเนี่ยถ้าวันเสาร์เนี่ยเพราะอยากเจอพวกผมอยู่ถึงบ่ายสองโมงอ่ะ บ่ายสองโมงครึ่งเนี่ยผมจะไปตลาดนัดแล้วมาเลยตั้งแต่เช้ามาเนี่ยถ้าเจออยากจะเจอผมมาได้เลยมาได้เลยแต่ทุกวันอื่นเนี่ยผมจะไปเอาลูกชิ้นไม่ค่อยได้อยู่
เออ
อย่างวันนี้เนี่ยผมก็ต้องไปเอาลูกชิ้นแล้วเดี๋ยวจะพ่อกับคนพ่อกับพี่ชายรับแขกแทนนี่ละเพราะว่าผมจะ
เพราะนั่นน่ะเข้าใจไม่ใช่ว่าผมเยอะๆงี้มาเปิดแผงว่าไม่ใช่นะครับ
ใช่ ครับครับครับ
ผมรู้ว่าเอามาลงให้ดูเนี่ยเนี่ยพระหลวงปู่หนึ่งห้ามันมีแบบไหน แล้วพระเหรียญนี่มันมียังไง นี่ตรงนี้สำคัญนะ เออ
ครับผมวันนี้ถ้ามากูเข้ากดไลค์กดแชร์ให้สตร๊องเกอร์ด้วยนะครับวันนี้ผมกับคุณพ่อพ่อลูกคุยขุนแผนหนึ่งห้าก็ขอลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ